ให้มีเงินตอบแทนเหมือนที่บ้านตะกลางบ้านกระโพนะ ที่วันนั้นที่วันงานที่ผม เกริ่นกับท่านนายอำเภอว่า
เกิดกับนายอำเภอไว้ ทีนี้
ถ้าเหมือนท่าตูมเขาก็มีใช่ไหม แต่นี่ของอบจ
ผมว่า
เขามีงบอบจเขาไปช่วย
รูปแบบเราเหมือนงานประจำปีเราเกษตรเราพัฒนาดีขึ้นเร็วมากแต่ผมดูตามผมไม่ได้มานะ ปีหน้าต้องเอากว่านี้อีก เน้นเลยเอาช้างไปแต่งผ้าไหมให้เขาเห็นคือคนก็ต้องดูช้าง ใครก็ได้แต่ก็ต้องถ่ายช้างแต่เราเอาผ้าไหมเอาอะไรไปแต่ง ประเกือมอะไรก็แล้วแต่ที่ทำไงให้มันดูอลังการเกี่ยวกับตรงนี้ ผมว่าคิดว่าคน
ที่บน ที่บ
บนช้าง
นช้างไอ้แยงช้างใช่ไหม
ให้โชว์ผ้าไหม
ไอ้อะไรงานไอ้
ให้มันเป็นโชว์
เพราะเราพูดจากใจเลยว่าทุกปีเราก็จะช่วยอย่างนี้ต่อไป
นุ่งผ้าไหมใส่ประเกิมนะ
ครับ
แต่ผมว่าที่บ้านแสดงว่าเขาจัดได้ดีนะ
ตราบใดที่
แสดง
คือ
อันนั้นคืองานนู้นอันนี้คืองานนี้แต่ปีเห็นในอำเภอแกท่านก็คุยว่าต่อไปจะเอาช่วงปีใหม่
ว่าเขาจัดได้อลังการดี
เขาเรียกอะไรนะไอ้อะไร นะใส่ประเคือมเรื่อม
นุ่ง นุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเริม
นุ่ง
ผ้าไหม
กันเตรึม
ผ้าไหมใส่กันเตรียมก็อะไร
ใส่
เรื่องมันตรึมเหรอ
วัน ส่งท้ายปีเก่าอะ
ครับ ครับผม
อ๋อแกจะเอา
เป็นเขาดาว
จากวันที่
ก็ดีนะ
ช่วงเขาดาว
30
ก็ดาว
ท้าวดาว
ครับ
อะไรขวาวท้าวดาวอย่างนี้นะ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ 30 31ที่ 1
ขวาวเท้า ดาว
เขาดาวขวาวศิลรินทร์
นุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเริ่มกันตรึมก็ว่าไป
อ่า เขาดาวขวาวศิลรินทร์
ของอำเภอขวาว
ครับ
ท้าวดาว ต่อท่านพูดวันนั้นแต่ท่านพูดนั่นอยู่ เพราะมันมีเทศกาลเหมือนที่เราทำเหมือนอย่างนี้ มันไม่ใช่เทศกาลก็ คนก็อาจจะน้อยไปหน่อยและอีกอย่างหนึ่งมันใกล้จะสงกรานต์แล้ว
เสียดาย
เดือนมีนาเนาะมันใกล้สงกรานต์อ่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ถ้าเราเอาปีใหม่ช่วงปีใหม่มัน ทิ้งช่วงกัน
เด็กก็กำลังกลับบ้านด้วย ถ้าเอางั้นดีแล้วก็อากาศก็ได้ด้วย อันที่จริงวันนั้นครูเสนมาอยู่แล้วติดไปถ่ายภาพอยู่กรุงเทพผมก็เห็นอยู่ ถ้าได้มาเก็บภาพวันนั้นนะ โอ้ โดยเฉพาะเพลงที่น้ำพึ่งร้องพี่วันอาจจะกลับแล้วช่วงนั้นที่นายอำเภอกลับแล้วเพราะว่าแกด่วนไปเปิดงานมวย ที่ร้องเพลงจังหวะเบิร์น โอ้เพราะแล้วก็ร้องยาวมากยาวเป็น
แคนเหรอเบาแคน
เตเบิร์น
หรือใช้ เบิร์นแต่ใช้
ซีซอ
เบิร์น
ตีกลองเหมือนกัน
ครับ
พี่โซ่อะแต่แกร้อง
ซีซอแล้วก็ตีกลองชุด
ทุตีน่าจะอัดไว้หมดแหละเพราะว่าแกก็เก็บไว้หมดแหละพอเมื่อวานผมไปหาแกแล้วแก
ครับ
เห็นแล้วก็ว่าสนุกไอ้ที่เจรียงเบลิน
ก็น้องที่นามสกุลเหลี่ยมดีอะ ที่คนทำอะ ก็เป็นญาติกุเสนเนี่ย แล้วถ้าถามว่าผม ภูมิใจไหมผมไปเห็นภาพที่เขาเก็บให้อ่ะ เขากำลังจะตัดต่อนะโอ้เก็บรายละเอียดมากกุเสนก็กล้องก็หลายตัว
ครับ
จอ เราจอในสามจอนะตั้งอยู่เนี่ย
อยู่ตรงนี้จอหนึ่ง
ตรงนี้จอหนึ่งแล้วจะรู้ได้ทุกมุมแล้วก็ แกก็ระดับเขาเนาะงานระดับนี้แล้ว แกจัดมาจน โอ้ไปนั่งดู โอ้โหเป็นอะไรคืออะไรสตูดิโอของแก ก็เลยแกเรียกไปผมไม่ได้เรียกผมไปด้วยผ่านไปโรงพยาบาลช้างแวะไปเยี่ยมแก แกก็ต้องการอย่างนี้แล้วแกคิดว่าผมไม่เรียกใช้แกนะตอนแรกอ่ะ คือผมไปคุยกับคุณน้ำผึ้งน้ำผึ้งก็ว่า ถ้าเอาละเอียดเนี่ยมันมีคนหนึ่งแต่ว่าจะมากเรื่องหน่อยแต่ครูตีนี่คือคน
ทุกทีคนบ้าน
ดี
บ้านไหนบ้าน
ก็ได้
กล้อม
อยู่ลำเบอร์
โซระเบอร์
เออลำเบอร์
ครับก็ ญาติ
ญาติตามนี้แหละก็
เลี่ยมดีบ่
เลี่ยมดี ก็น้องที่ส่งแท็กกับผมคือเหลี่ยมดีก็ว่าหนูอยู่บ้านสตอนี่ก็ว่า
แล้วมีเจ้าหนึ่งใคร
ไหน
เจ้าหนึ่งนี่ของไอ้วรบุตรเนาะ ที่ถ่ายทำที่วัด
รู้ดีป่ะ